สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ Esan Madame Tik สิพามารู้จักสมุนไพร อยู่ในป่าโคกครับพี่น้องครับ มีต้นสวยงามมากครับพี่น้องครับ เป็นต้นไม้ที่มีศิลปะแบบสวยงามพี่น้อง และก็สีสันของเขาโดดเด่นนะครับพี่น้องครับ มาเบิ่งต้นตะลุมพุกแดงครับพี่น้องครับ หรือว่ามะคังแดงครับพี่น้องครับ มาเบิ่งกันเลยครับพี่น้องครับ พี่น้องครับสวยงามบ่ครับ มะคังแดงหรือว่าตะลุมพุกแดงครับพี่น้องครับ
มันก็จะมีตะลุมพุกขาวน้ำเนาะ
ครับ ตะลุมพุกขาวกับมีอีกชนิดหนึ่งครับพี่น้องครับในตะลุมพุกแดงครับพี่น้องครับ ศิลปะสวยงามพี่น้องครับ อ๋อ คือใหม่ในวรรณคดีด้วยเด้อพี่น้องเด้อ มะคังแดงครับพี่น้องครับ หรือว่าตะลุมพุกแดงครับพี่น้องครับ เนื้อไหม้ครับ สรรพคุณทั้งสมุนไพรครับพี่น้องครับ เนื้อไหม้มีรสเย็นเพื่อนครับพี่น้องครับ ใส่ต้มกับน้ำดื่ม เป็นยาแก้เลือด เดินไม่สะดวกครับพี่น้องครับ แก้พิษโลหิต และน้ำเหลืองครับพี่น้องครับ แก้น้ำเหลืองเสียนะพี่น้องครับ แล้วก็เป็นยาแก้ไข้เด้อพี่น้องเด้อต้นมันครับ เปลือกมันครับพี่น้องครับ เนื้อไหม้ของเขาครับ สวยงามพี่น้องครับ แกนครับใส่ผสมกับมุ้ยขาวมุ้ยแดงครับพี่ มุ้ยขาวมุ้ยแดงครับ หรือว่าต้นน้ำแทงครับพี่น้อง เล็บแมวเงี้ยงปลาดุกเป็นยารักษามะเร็งครับพี่น้องครับ เป็นยาผสมตัวยาครับเอาไปใส่ผสมตัวยาตัวอื่นครับพี่น้องครับ ผสมกับมุ้ยแดงมุ้ยขาว มุ้ยขาวพี่น้องแล้วก็ต้นน้ำแทงพร้อมครับพี่น้องครับ แล้วก็ต้นเล็บแมงเล็บแมว แล้วก็ต้นเงียงปลาดุก เป็นยารักษามะเร็งครับพี่น้องครับ เปลือกต้นของเขาครับพี่น้องครับ ใส่ผสมกับต้มดื่มกับ ต้นมุ้ยต้นมะค่างขาวครับพี่น้องครับ อันนี้มะค่างแดงนะครับเนาะผสมกันกับมะค่างขาวพี่น้อง เป็นยาลูกกลอนพี่น้องครับต้มเป็นยาลูก ถ้าเป็นยาลูกกลอนแก้ริดสีดวงพี่น้องครับ เป็นยาหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะ เปลือกต้นของเขานี่ใส่เป็น ตำเป็นยาพอกแผลได้พี่น้องครับ เป็นยาพอกแผลครับพี่น้องครับ เป็นยาห้ามเลือดครับพี่น้องครับ มาเบิ่งนะผมพาเบิ่งความสวยงามครับพี่น้องครับ เกิดอยู่ในโพนปวกเลยพี่น้องสวยงามอีหลีต้นนี่ฮะ มะคังแดงครับพี่น้องครับ ภาษาภาคกลางนะครับมะคังแดง สวยงามครับ มาเบิ่งฟังพี่ดูลูกล่ะ สวยงามครับพี่น้องครับ มะคังแดงหรือตะลุมพุกแดงครับพี่น้องครับ สวยงามครับ ครับมื้อนี้ Esan Madame Tik กับพามารู้จักมะคังแดงหรือว่าตะลุมพุกแดงนะครับเนาะ เป็นตัวยาครับที่ใส่ผสมกับอัน ตะลุมพุก มะคังขาวครับพี่น้องครับใส่ผสมกันเป็นตัวยาครับพี่น้องครับ มื้อนี้ Esan Madame Tik ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ